พระไตรปิฎก ฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบสอง พระสุตตันตปิฎก เล่มที่ สิบสี่ ปัญจกนิบาตสกนิบาต อังคุตตรนิกาย ว่าด้วย สัญญา ข้อหกสิบเอ็ด ฟังก่อน ภิกษุทั้งหลาย สัญญาห้าประการ อันบุคคลทำให้เจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้ว ย่อมมีผลหลายมีอานิสงส์หลาย แล้ว ยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด สัญญาห้าประการ สัญญาห้าประการนั้น มีอันใดแด่คือ อนิจจสัญญา อนิจจสัญญาคือกำหนดหมายความบ่เที่ยงแห่งสังขาร อนัตตสัญญา คือกำหนดหมายความเป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง มรณะสัญญา คือกำหนดหมายความตายที่จะต้องมาถึงเป็นธรรมดา อาหาเรปฏิกูลสัญญา คือกำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร และสัพพโลเกอนะพิรตสัญญา สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา คือกำหนดหมายความบ่น่าเพลิดเพลิน ในโลกทั้งปวง ฟังก่อน ภิกษุทั้งหลาย สัญญาประการ นี่แหละอันบุคคลทำให้เจริญแล้ว ทำให้ได้หลายแล้ว ย่อมมี ผลหลาย ย่อมมีอานิสงส์หลายแล้วยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญญาห้าประการ อันบุคคลทำให้เจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้ว ย่อมมีผลหลายมีอานิสงส์หลาย ยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด สัญญาห้าประการนั่นก็คือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา มรณะสัญญา อาหาเรปฏิกูลสัญญา สัพพโลเกอนะพิริยตสัญญา ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละสัญญาห้าประการ ที่บุคคล ทำให้เจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้ว ย่อมมีผลหลายมีอานิสงส์หลาย แล้วยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นมีอมตะเป็นที่สุด ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้เจริญ ด้วยธรรมเป็นเหตุให้เจริญห้าประการ ชื่อว่ายอมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญอย่างประเสริฐชื่อว่าเป็นผู้ยึดถือสาระ และยึดถือสิ่งประเสริฐ แห่งกาย ธรรม ที่เป็นเหตุเจริญห้าประการนั่นมีคือ ยอมเจริญด้วยศรัทธา ยอมเจริญด้วยศีล ยอมเจริญด้วยสุตะ ยอมเจริญด้วยจาคะ ยอมเจริญด้วยปัญญา ยอมเจริญด้วยศรัทธาคือความเชื่อ ยอมเจริญด้วยศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย การเจริญด้วยสุตะคือการสดับฟังธรรมเพื่อหาความรู้ การเจริญด้วยจาคะคือการเสียสละให้ทาน และการเจริญด้วยปัญญาคือความรอบรู้ ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้เจริญด้วยธรรม เป็นเหตุให้เจริญห้าประการนี้ชื่อว่า ยอมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญอย่างประเสริฐชื่อว่าเป็นผู้ยึดถือสาระ และยึดถือสิ่งประเสริฐแห่งกาย อริยสาวกผู้ใด หากเจริญด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยสุตะ ด้วยจาคะและปัญญา ทั้งสองฝ่าย อริยสาวกผู้เช่นนั้น เป็นสัพพบุรุษ มีปรีชา เห็นประจักษ์ ชื่อว่าคือเห็นแจ่มแจ้งนั้น ชื่อว่ายอมยึดถือสาระแห่งตน ในโลกนี้ไว้ได้แน่นอน ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยะ สาวิกาผู้เจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญห้าประการ ชื่อว่าย่อมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญอย่างประเสริฐ ชื่อว่าเป็นผู้ยึดถือสาระ และยึดถือสิ่งประเสริฐแห่งกาย ธรรมเป็นเหตุเจริญห้าประการนั่นมีคือ ย่อมเจริญด้วยศรัทธา ย่อมเจริญด้วยศีลย่อมเจริญด้วยสุตตะ ย่อมเจริญด้วยจาคะและย่อมเจริญด้วยปัญญา ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวิกาผู้เจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญห้าประการนี้แล้วชื่อว่าย่อมเจริญด้วยธรรมเป็นเหตุเจริญอย่างประเสริฐ ชื่อว่าเป็นผู้ยึดถือสาระและยึดถือสิ่งประเสริฐแห่งกาย อริยสาวิกาผู้ใด หากเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะและปัญญาทั้งสองฝ่ายแล้ว อริยสาวิกาผู้เช่นนั้นเป็นผู้มีศีลเป็นอุบาสิกา ชื่อว่ายอม ชื่อว่ายอมยึดถือสาระแห่งตนในโลกนี้ไว้ได้แน่นอน อย่างนั้นแหละ ฟังก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นผู้ควรสนทนาของเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งหลาย ธรรมห้าประการนั่นก็คือว่าภิกษุทั้งหลายคือว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเอง และเป็นผู้ พยากรณ์ปัญหาที่มา ในคาถาปรารภศีล ศีลสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่มาในคาถา ปรารภสมาธิสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาด้วยตนเองและเป็นผู้พยากรณ์ปัญหา ที่มาในคาถาปรารภ ปัญญาสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหา เป็นผู้พยากรณ์ ปัญหาที่มาในคาถาปรารภวิมุตติ สัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่มาในคาถา ปรารภวิมุตติญาณทัศนะสัมปทาได้ ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ นี่ย่อมเป็นผู้ควรสนทนาของเพื่อน พรหมจรรย์ทั้งหลาย ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบ ผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเป็นผู้ควรดำรงชีพ ร่วมกันของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย คือเป็นผู้ควรแก่สาชีพ ธรรมห้าประการนั้นก็คือว่า ภิกษุทั้งหลายคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ พร้อมด้วยศีล ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ด้วยตนเองและเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่ตั้งขึ้น ในคาถาปารภศีลสัมปทาได้ คือว่าเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยศีล แล้วก็สามารถตอบปัญหาที่ตั้งขึ้นถามได้ในเรื่องศีลสัมปทานั้น ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่ตั้งขึ้น ถามในคาถา ปารภสมาธิสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาด้วยตนเองและเป็นผู้พยากรณ์ ปัญหาที่ตั้งขึ้น ถามในคาถาปารภปัญญาสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณ ด้วยวิมุตติด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่ตั้งขึ้นในคาถาปารภวิมุตติสัมปทาได้ ย่อมเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะด้วยตนเอง และเป็นผู้พยากรณ์ปัญหาที่ตั้งขึ้นในคาถาปรารภวิมุตติญาณทัศนะสัมปทาได้ ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการอย่างนี้แหละเป็นผู้ควรดำรงชีพร่วมกัน ของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุหรือภิกษุณี รูปใดรูปหนึ่งย่อมเจริญทำให้ได้หลายซึ่งธรรมห้าประการ ภิกษุภิกษุณีรูปนั้น หากหวังอยู่ก็จะได้ผลสองประการ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คือจะได้อรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าเมื่อมีอุปทานหรืออุปธินั่น อุปทานขันธ์นั่นเหลืออยู่ ก็จะเป็นพระอนาคามี ในปัจจุบันนั่นแน่นอน ธรรมห้าประการ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ยอมเจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิและประธานสังขาร ยอมเจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิริยะสมาธิและประธานสังขารยอมเจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิและประธานสังขาร ยอมเจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิมังสาสมาธิและประธานสังขาร และยอมเจริญวิริยะอย่างยิ่ง เป็นที่หา คือว่า ยอม เจริญ ความขมักเขม้น เป็นที่หา ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง หากว่าทำให้เจริญทำให้ได้หลายแล้ว ซึ่งธรรมห้าประการนี้ ภิกษุภิกษุณีรูปนั้น ภิกษุหรือภิกษุณีรูปนั้น ก็จะสามารถหวังได้ผลสองประการหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบันหรือเมื่อมีอุปทานขันธ์นั้นเหลืออยู่ ก็เป็นพระอนาคามีในปัจจุบันนั้นแน่นอน ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนแต่ เมื่อก่อนแต่ตรัสรู้ เฮาเป็นพระโพธิสัตว์ยังบ่ได้ตรัสรู้ ได้เจริญได้ทำให้หลาย ซึ่งธรรมะประการ ธรรมะประการนั้นมีอันใดแด่ก็คือเฮาได้เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิและประธานสังขาร เฮาได้เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิริยะสมาธิและประธานสังขาร เฮาได้เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิและประธานสังขาร และเฮาได้เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิมังสาสมาธิและประธานสังขาร และได้เจริญวิริยะอย่างยิ่งเป็นที่หา ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะได้เจริญ ได้ทำให้หลาย ซึ่งธรรมที่ มีวิริยะอย่างยิ่งนั่นที่เป็นที่หานั่น เฮาก็ได้น้อมจิตน้อมใจไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมที่จะ สามารถทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆ ซึ่งธรรมที่จะสามารถทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆ เมื่อเหตุนั้นมีอยู่ เฮาจึงถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานได้ในธรรมนั้นๆ โดยแน่นอน ถ้าว่าเฮาหวัง ก็จะหวัง ก็จะสามารถแสดงฤทธิ์ได้หลายประการ คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ จนถึงใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลก ตลอดพรหมโลกก็ได้ เมื่อเหตุมีอยู่ เฮาจึงถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานได้ในธรรมนั้นๆ ได้โดยแน่นอน จนถึงว่าถ้าเฮาหวังว่าก็จะหวังได้ ให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ซึ่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะบ่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายนั้นสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน แล้วเข้าถึงอยู่ เมื่อเหตุนั้นมีอยู่เฮาก็ถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆได้โดยแน่นอน ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการ ธรรมห้าประการนี้อันบุคคลทำให้เจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับสนิท เพื่อเข้าไปสงบ เพื่อหู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว ธรรมห้าประการนั้นมีคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นว่าบ่งามในกาย มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร มีความสำคัญว่าบ่ยินดี บ่น่ายินดีในโลกทั้งปวงนี้ พิจารณาเห็นว่า บ่เที่ยง มีความบ่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ยอมเข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ใน ภายใน ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการอย่างนี้และอันบุคคลเจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้วก็ยอมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสนิท เพื่อเข้าไปสงบเพื่อหู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการอันบุคคลเจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้ว ยอมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ธรรมห้าประการก็คือว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยอมพิจารณาเห็นว่าบ่งามในกาย มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร มีความสำคัญว่าบ่น่ายินดีในโลกทั้งปวง พิจารณาเห็นว่าบ่เที่ยงในสังขารทั้งปวง เข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ในภายใน ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการอย่างนี้อันบุคคลเจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้ว ยอมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย จบ สัญญาบักที่สอง